เดี๋ยวฉันเนี่ยขอลงไปท้าพิสูจน์คนเดียวในสระว่ายน้ำแล้วกันนะคะ คือเราเนี่ยอยากจะเห็นชัดๆนะคะทุกคน เฮ้ยจับ <gasps> พวกแกรีบไปจะดีกว่า ก่อนที่ฉันจะทนไม่ไหว แล้วก็จะไล่บีบคอพวกแกสองคน
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผม วันนี้ก็กลับมากับปอโคนี่คนเดิมนะคะ เฮ้ย จะบอกว่าปอก็ไปตัดแว่นสายตามาแล้วนะคะ ทุกคน คือจะบอกว่าปอเนี่ยเป็นคนที่สายตาโคตรเอียงเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นการใส่ที่ไม่เวียนหัวเลยนะคะ ทุกคนดูดิ ขออวดของใหม่หน่อยแล้วกันนะจ๊ะ เป็นไงน่ารักปะ เอ๊ะโมยจังว่าแต่เธอกำลังทำอะไรอยู่หรือ อ๋อ พอดีว่าหนูเนี่ยกำลังปั่นงานอยู่เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีส่งงานคุณครูนะคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ทุกคนคือเราเนี่ยจะพาน้องโมเอะนะคะ ไปล่าท้าผีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ข่าวลือมาว่าสระว่ายน้ำที่โรงเรียนนะคะ มีคนจมน้ำตายค่ะ แล้วคนที่จมน้ำตายเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนรักกันด้วยนะคะเฮ้ยแล้วที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าสองคนนี้นะคะ ไม่เคยห่างกันเลยนะคะ ถ้าอีกคนตายเนี่ย อีกคนนึงก็ต้องตายตามด้วยนะคะ ทุกคนนั่นเลยค่ะ เลยเป็นสาเหตุที่วิญญาณของทั้งสองคนนะคะ ยังไม่ไปเกิดนะคะเฮ้ยอยากรู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอนเนี่ยจะส่งโมเอะไปอีกแล้วนะคะ โมเอะจังฉันขอโทษนะ แต่ว่าเธอเนี่ยจะต้องไปล่าท้าพิสูจน์ให้คนดูได้ดูกันนะคะว่ามันจะมีจริง ๆ หรือเปล่านะคะฮะคุณแม่อีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อกี้นี้เนี่ยหนูไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมคะ คือคุณแม่จะให้หนูเนี่ยไปล่าท้าผีอีกแล้วเหรอคะคุณแม่ใช่แล้วโมเอะจัง ฉันคิดว่าเธอเนี่ยควรจะทำเพื่อคนดูนะ เพราะว่าฉันน่ะเชื่อว่าเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของฉันเนี่ยที่เก่งที่สุดเลยนะโอ้ยก็ได้ก็ได้ค่ะก็ได้ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยฉันจะให้เธอนะคะ พารุ่นพี่เนี่ยไปด้วยนะคะ เธอจะได้ไม่ต้องกลัวไงล่ะ โอเค แล้วก็ภารกิจนี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะคะ คือเราต้องไปหารุ่นพี่ก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยรุ่นพี่คะวันนี้เนี่ยเราสองคนนะคะก็คือได้ภารกิจมาอีกแล้วค่ะ แล้วก็เป็นภารกิจที่ค่อนข้างน่าขนลุกเลยนะคะ เอ้าอย่าบอกนะว่ารุ่นพี่ไปโรงเรียนน่ะ ไม่น่าจะจริงนะคะทุกคนโอเค งั้นปอขอไปดูในบ้านก่อนแล้วกันนะ เอ้า น้องปีโป้ ทำไมน้องปีโป้เนี่ยถึงมานั่งรอหน้าห้องน้ำล่ะคะ อ๋อ หรือว่ารุ่นพี่เนี่ยกำลังโป๊อยู่เลยหรือเปล่า เอ๊ะ แต่ว่ามีสองอย่างว่ากำลังอาบน้ำอยู่ หรือไม่ก็กำลังขี้อยู่หรือเปล่า ไปดูกันนะคะทุกคน รุ่นพี่คะ รุ่นพี่อยู่ไหมเอ่ย ห้องครัวก็ไม่มีอ่ะ แล้วห้องนี้ล่ะคะรุ่นพี่ หายไปไหนนะ รุ่นพี่คะโอ้ยไม่อยู่โอ้ย ฉันเจอเงินนะคะ ขโมยเงินรุ่นพี่ค่ะโอ้ยเรามีเงินประมาณ 10,000 เยนแล้วนะคะทุกคนเป็นไงรวยแล้วค่ะรุ่นพี่คะอยู่ไหมเอ้า ในห้องน้ำก็ไม่มีรุ่นพี่หายตัวไป รุ่นพี่หายไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะทุกคน หรือว่าจะอยู่ในนี้ก็ไม่รู้นะคะรุ่นพี่คะ รุ่นพี่กำลังขี้อยู่ล่ะคะเฮ้ยโมยจังพี่กำลังถ่ายหนักอยู่นะออกไป โอ้ยรุ่นพี่ฉันขอโทษนะครับแต่ว่ารุ่นพี่ไม่ต้องอายฉันไปหรอกค่ะเพราะว่าฉันน่ะเป็นแฟนรุ่นพี่นะคะโอ้โหรุ่นพี่คือแบบว่าเหงื่อออกเต็มหน้าตาเลยนะคะแปลว่ากำลังถ่ายหนักจริงๆนะเนี่ยโอ้ย กลิ่นโคตรเหม็นเลยอะถ้างั้นเนี่ยฉันขอไปรอข้างนอกแล้วกันนะคะรุ่นพี่เฮ้ย ปวดท้องจังเลยเนี่ยน่าอายจริงๆเลยโมยจังเนี่ยมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยไปดีกว่าเสร็จละอ้าวรุ่นพี่มาแล้วเหรอคะว่าไงอุ้ยรุ่นพี่คะฉันว่ารุ่นพี่เนี่ยไปแต่งตัวก่อนไหมคะแหม ทำมาเป็นโชว์ซิปแพคแต่ว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยทุกคนรุ่นพี่เนี่ยหุ่นดีนะคะแล้วก็มีซิปแพคด้วยนะคะเนี่ยคือว่าวันนี้นะคะรุ่นพี่เราสองคนนะคะก็คือได้ภารกิจมาอีกแล้วค่ะ ภารกิจอีกแล้วเหรออะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่ผีน่ะรุ่นพี่คะฉันเกรงว่าก็นั่นเลยค่ะเราเนี่ยได้รับภารกิจมานะคะว่าเราจะต้องพาคนดูเนี่ยไปล่าท้าผีนะคะที่โรงเรียนของเราค่ะแต่เขาว่ากันว่าเราเนี่ยจะต้องไปหลังเลิกเรียนเท่านั้นนะคะรุ่นพี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเร่งเวลานะคะไปตอนกลางคืนกันดีเลยไหมล่ะ ก็น่าสนใจอยู่นะคะทุกคนเอาล่ะเราจะมาลองเร่งเวลากันดูนะครับว่ามันจะแบบว่ามีจริงๆหรือเปล่าหุยบอกเลยว่าถ้ามีจริงๆเนี่ยทุกคนสยองขวัญนะ เฮ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปล่าท้าผีนะคะที่โรงเรียนกันค่ะในเวลาประมาณสักเที่ยงคืนแล้วกันเนาะ เอาละค่ะลุงพี่มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องออกทำภารกิจนะคะเป็นภารกิจที่ค่อนข้างแบบ สยองขวัญหัวลุกซูซ่าเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยจะท่องนะโมสามจบค่ะถ้าเจอนะโอเคค่ะงั้นก็ตามมาเลยค่ะโอ้ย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 ตื่นเต้นเด้อขึ้นมาเลยค่ะโอเคออกเดินทางตึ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 ง เอาจริงๆไหมคะคือว่าเราเนี่ย เหมือนเป็นนักสืบเลยนะจริงๆเขาเรียกว่านักสืบล่าท้าผีนะคะทุกคนจริงๆไปค่ะจอดดีกว่าอุ้ยดูสิที่นี่เนี่ยคือไม่มีคนแล้วนะคะแล้วก็ <gasps> นั่นไงรุ่นพี่ที่เขาร่ำลือกันน่ะเฮ้ยเดี๋ยวปอนเนี่ยจะมาเพิ่มบรรยากาศนะคะให้มันดูน่ากลัวน่ากลัวเนาะคือเราสามารถปรับสีของเกมได้ด้วยอุ้ยนี่ไงของจริงรุ่นพี่คะ ทำไมโรงเรียนเนี่ยมันมืดขนาดนี้คะเนี่ยโหยมอยจังก็เราเนี่ยมาตอนเที่ยงคืนนะมันก็ต้องมืดแบบนี้แหละเฮ้ยรุ่นพี่คะขอจับมือหน่อยค่ะฉันกลัวจังเลยนะคะรุ่นพี่ ไปค่ะเราจะไปหาคำตอบกันนะคะว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่า ทางเข้าอยู่ไหนอะ นี่ไงนี่ไง รุ่นพี่เราจะต้องทำใจให้แข็งแรงไว้นะคะทุกคนเฮ้ย น่ากลัวว่ะแม่งโคตรมืดอะเฮ้ย ดูสิแสงไฟตรงนี้มันดูน่ากลัวจังเลยทุกคนเห็นไหมดูสิเฮ้ย เอาล่ะปอขอมาเริ่มที่ห้องน้ำชายแล้วกันนะ ห้องน้ำชายเฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้คือเป็นห้องแต่งตัวชายนะคะก็คือไม่มีอะไรนะคะผมโอเค งั้นก็รอดไปนะคะไปค่ะอันนี้เป็นห้องแต่งตัวหญิงนะคะทุกคนห้องแต่งตัวผู้หญิงนะคะคือไม่มีอะไรนะคะทุกคน นี่แหละ ฮะ อ๋ออันนี้คือเป็นห้องน้ำนะคะ โอเค ไม่มีอะไรเลยนะคะผมอุ๊ย อาบน้ำแป๊บนึงนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะทุกคนไปค่ะเราจะมาเดินให้ทั่วสระว่ายน้ำเลยแล้วกันเนาะ โอเคโอเค No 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 มันคืออะไร มันคือผีไง มันคือผู้หญิงอะกำลังทำท่าแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนแต่เดี๋ยวนะปอเนี่ยข้องใจที่มันอยู่ตรงสระว่ายน้ำมากเลยอะเอาละค่ะรุ่นพี่เดี๋ยวฉันเนี่ยขอลงไปท้าพิสูจน์คนเดียวในสระว่ายน้ำแล้วกันนะคะคือเราเนี่ยอยากจะเห็นชัดๆนะคะทุกคนเฮ้ยจับ <gasps>
แช่
ดูดิมันคือเรื่องจริงนะคะทุกคนแล้วเขาเป็น ผีที่กำลังแบบร้องไห้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจมน้ำตายค่ะแปลว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่จมน้ำตายเว้ยแต่ว่าคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเพื่อนนะคะที่ไม่ยอมไปไหนนะคะทุกคนดูสิซึ่งน่าเศร้าจริงๆเลยนะแต่เอาจริงๆไหมคะฉันกลัวค่ะฉันขอถอยห่างก่อนแล้วกันนะคะรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่ฉันว่าที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะคะรุ่นพี่พวกแกสองคนน่ะจะไปรู้อะไรล่ะตอนที่ฉันเนี่ยเห็นเพื่อนฉันตายต่อหน้าต่อตาโดยที่ฉันเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยน่ะมันทรมานขนาดไหนพวกแกรู้ไหมว่าฉันสองคนน่ะเรารักกันมากขนาดไหนพวกแกรีบไปจะดีกว่าก่อนที่ฉันจะทนไม่ไหวแล้วก็จะไล่บีบคอพวกแกสองคนหนีไปซะออกไปใช่แล้วพวกแกสองคนควรจะรีบหนีไปซะก่อนที่ฉันทั้งสองคนเนี่ยจะบีบคอพวกแกที่นี่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่พวกแกควรจะมาอยู่เข้าใจไหมออกไป ทุกคนมันน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะรุ่นพี่คะคือเขาเนี่ยกำลังขู่เราสองคนนะคะสมว่าเราสองคนเนี่ยควรรีบออกจากที่นี่ดีกว่านะคะรุ่นพี่วิญญาณของทั้งสองคนนะคะคือเป็นวิญญาณที่อาฆาตแค้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างดุร้ายเลยนะคะเฮ้ย รุ่นพี่นั่นคือพวกเขาเนี่ยกำลังคานมาหาเราแบบว่าช้าๆแล้วก็ slow motion นะคะ ดูสิมันค่อยๆใกล้ขึ้นมาใกล้ขึ้นมาแล้วค่ะลุงพี่คะหนีแล้วหนีแล้วหนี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 ว้ายไวมากไอตัวนี้มันไวมากเลยค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วโอ้ยดูดิมันน่ากลัวจังเลยวะ คือแบบคือท่าคานเนี่ยบอกเลยว่านะคะเหมือนแมงมุมเลยนะคะทุกคนดูสิไปค่ะ เอ้าลุงพี่ลุงพี่ ว้ายว้ายว้ายมันขึ้นมามันขึ้นตามเรามาว้ายลุงพี่โอ้โหมันตามเรามาได้ยังไงโอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา ลุงพี่หนีแล้วลุงพี่หนีแล้วโอ้ยโอ้ยโหเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้มันขึ้นมากับเราด้วยนะครับรถเนี่ยลุงพี่คือติดบั๊กนะคะทุกคน โอ้โห ไม่ไหวค่ะจังหวะนี้เนี่ยเราต้องขับไปที่สอนอนะคะทุกคนเพื่อมาแอบผีค่ะ ไม่ไหวไม่ไหวคุณตำรวจคะ มีผีค่ะที่โรงเรียนนะคะเราขอมาแอบในคุกแล้วกันนะ เฮ้ยฉันคิดว่าถ้าเรามาแอบในนี้เนี่ยยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะทุกคนเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการพาเพื่อนๆเนี่ยไปล่าท้าผีกันในโรงสระว่ายน้ำนะคะบอกเลยว่าโคตรสยองขวัญเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอู้น่ากลัวเนาะเอาละค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะไม่ไหวจริง
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน